มาจากมหาราชวังครับชมฟรีครับชมฟรีหกบวัวแม่มึงเอลยมาเลยรถตู้จะเข้มขัดเขาเมื่อไหร่ขี้ปลาข้อเมื่อไหร่มาเลยมาเลยชินๆหน่อยเล็กนหน่อยคนนี้ตัวหนึ่งจับมือได้อะข้าเมื่อไหร่เออเอออักษณะดีครับอ่ะดีชื่ออะไรครับชื่ออะไรลังนวนชื่ออะไรครับผมเองนามาเปิดรู้จักไหมเปิดหนองยาโป้อยมาจากไหนครับเนี่ย นางย้อยครับโอแล้วทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ครับอ๋อมันเป็นเวรจําำซัดมานะฮะผมเล่นีดจรตัวแมาฮะคือว่าเรื่องมันยาวนะฮะชีวิตผมเนี่ยประวัติเนี่ยมีพี่น้องกี่คนครับเนี่ยสี่ครับแล้วเป็นคนที่เท่าไหร่ครับสุดท้องหมาสิมาามาสุดท้องสุดท้องครับ ไมขื่อท้องอะอันนี้สอบติดใน,100นร้อยนะฮะมาอยู่เนี่ยยศอะไรนะเนี่ยร้อยตีฮดูดูช่วงล่างผมสิครับช่วงล่างผมช่วงล่างฮะช่วงล่างฮะ <laughs> ล่างแ <laughs> ล้วไข่ฮะไข่ไข่ตอนนี้รุบนะครับ <laughs> โอเหมีอารมณ์ครับโดนขยับเงิเ <laughs> ยังฮนะ นั่งนั่ง,น,งนั่งดีๆขึ้นเหมือนจะรือเลยสวัสดีเรานักศึกษาวิชาทหารหารทหารไอโค้ด <Echo, Echo. S 1> เรียบอาวุธ <c oughs> นี่ยังมือนี่ดีจริงมึงยังเล่นกั้โค้ดไตรวสอบว่าเปหมาป่ะมึงยังเล่นกั้เดียวไอ้โค้ดนี่ขัดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย <c oughs> นักศึกษาสาสาวิชาทหารทหาร มึงมองอะไรกันเนี่ยไม่เคยเห็นหมาพูดนะเจ็บเจ็บเจ็บโนเอออยากให้มีสายหน้ามือตาลายคาดเจนลมท่าคลับด้วยจมูกตัวลมด้วยมองตาด้วยทองมิกก็เรียนเพื่อนก็ตัวมีตัวยามีเซริวเสด็จไม่รู้ไม่รู้อยู่ใครตัดอยากให้ร้องเพลงให้ฟังสักเพลงได้ไหมโอ้ย แค่ใช้ฟังไม์ใช่แจ็คสันไม่เคยอ่ะร้อยฟังหน่อยดินีนีว้าวโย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 เฮ้เเเไรเคลียรนะอะไรเคลียรนะเครียรนะเคียรนะเอวหมาเล่นนะเคียเครียรนะางะอย้ายาแต่เรามรูอะไรอยู่เยอะ้บาดวะ นี่เนี่ยแม่เอ้ยตัวนี้มาเนี่ยไอตัวนี้จับหรือไรเครียดนะเราเนี่ยเครียดนะเครียดนะเนี่ยเขินเชียวอ๋อชวนกินตซบะแรงแล้เกินไม่ได้อาบน้ำมากี่ปีแล้วครับเนี่ยสีมีวันแล้วเนาะมีเมีากี่คนแล้วเนี่ยสามโดยก็ทิ้งมืกี่ตัวแล้วสองและที่เหลือก็อยู่ตัวคนเดียวยังนี้มานานแล้ว ชอบกินอะไรกะปิกะปิบ้าไม่กินลิงว้ยวยเ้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 สเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเฮ้ยเหายเ ร้อยสี่มาลายพัวมารอดสังกัดชอนทับบดมอนทอนหานบกที่ยี่สิบสี่สังกัดดีเตรียมสิ่ง <c oughs> อุ้ยุ้ย,ยเลย่อกี้มัน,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 นมยู่วมันจุลย